ไง
นั่นเขารักเขาไหม เขาพูดรักเขาไหมโอ้ยเพื่อนนะเขาไม่รักปุมแล้วเขา เฟิร์นกลับมาแล้วทุกคน
<laughs> แล้วไงต่อ
เราอยู่ที่ร้านป่าแต่ตอนนี้เฟิร์นอะสั่งกาแฟมาจาก Delivery ใช่ไหมชื่อว่าร้าน
กล้องอยู่นี่
แฟร์
อ่า
จะมารีวิวอันนี้ลองเป็นครั้งที่2หรือ3แล้ว
อ่า
ครั้งแรกเหมือนลอง ไอไม่ใช่ไอติมกาแฟลาเต้ อร่อยแล้วก็เลยวันเนี้ยเรากินอเมริกาโน่เย็น อันเนี้ยอร่อยจนไม่อยากให้ปอมปอมกินเลยอยากเก็บไว้กินคนเดียวไม่อยากให้หมดด้วยจะกินน้อยๆมันแบบรสชาติมันเป็นโทนถั่วนะแต่เป็นโทนถั่วที่เฟิร์นชอบเพราะมันมีกลิ่นที่แบบ นิดๆอะที่เป็นเหมือนดอกไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นขมปิ๊ดปี๋แบบคั่วเข้มปิดปริดแบบนั้นอะ
อ่า
แล้วก็ไม่เป็นขี้โคลนแล้วมันอร่อย
อ๋อ
เย็นๆในอากาศร้อนๆในวันนี้วันอาทิตย์ไม่ใช่วันเสาร์ ไม่มีอะไรถูกเลยเพราะว่าไม่ได้กินข้าวมาตอนเช้าแค่นี้นะ ทำไมมันเนียนๆเราเอาไปกินอย่างนั้นอะ
อร่อยว่ะอร่อยอร่อย
อร่อยจริงไหม
อืม
มันมีกลิ่นอะไรนิดๆขึ้นมาไหม มันเนียนเกินไปไหม
<laughs> อ่ะตอนนี้เราลงมาที่ข้างล่างรอเรียกแก๊ปแล้วก็วันนี้เพลินจะไปฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกเข็มที่2นะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เพลินไม่ได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะรู้เอาไว้ด้วยเข้าใจไหมพวกโรงงานมาถามดู vlog ฉัน แล้วก็จะได้คำตอบเข้าใจไหม
ก็เขาไม่ได้
ส่วนข้างหลังเนี่ยก็คือ post box เขาเรียกว่าอะไรวะตู้จดหมาย นี่ของ คอนโดนี้พวกมึงต้องไม่เคยเห็นแน่ๆกูว่ามันเท่ดีนะคลาสสิกดีคลาสสิกคลาสสิกแต่ว่าของก็หายง่ายดี <laughs> แต่เขาก็ไม่ค่อยขโมยหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นจดหมายทวงหนี้กันซะเปล่าๆได้ยังอ่ะแกปะ
แล้ว ยังอ๋อได้แล้วแล้วเขาก็มีอัปเดตแก๊ปมีไอ้นี่ด้วยปามปาม
มีอะไร
ฟังก์ชันอัดเสียงระหว่างการเดิน
ไม่สะดวก
จริงเหรอ
ไม่สะดวกพูดกับเพลินไปแล้วครับเพลินฉีดเสร็จแล้วแล้วเพลินก็ต้องนั่งรอดูอาการ15นาทีตอนนี้15นาทีหรือยังก็ไม่รู้
เฟิร์นคิดว่าถึงแล้ว
แต่จริงๆจุดมุ่งหมายวันนี้นอกจากการที่พาเพลินมาฉีดวัคซีนนะก็คือ จุดมุ่งหมายก็คือการที่เสียงดังมากเลยกูพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ปวดหัวไปหมดเลย ก็คือการไปกินร้านตาม BTS หรือ MRT
ไม่น่าส่งให้ปาล์มเลย
เพราะว่าเพอเป็นคนส่งให้แล้วกูก็แบบมีนิมิตว่ากูอยากกินแบบให้ครบทุกร้านแต่ว่ามันทำไม่ได้หรอกก็ไปทำเฉพาะเท่าที่ทำได้
ทุกสถานีเลยเนาะ
ทุกสถานี่
ที ใน list อันนั้นที่เขาทำอ่ะ
ที่อยู่ใน list แต่ว่าวันนี้เราจะไปที่ตอนแรกอะมองที่นี่ไว้แต่ว่าขี้เกียจเดิน ก็เลยจริงๆมันก็อยู่ใกล้ๆสถานีนะแต่ยังไม่อยากกินเกาเหลาวันนี้ก็เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟฟ้าไปกินร้านอะไรก็ไม่รู้อะข้าวหมกเป็นข้าวหมกฮาลาลด้วยนะเป็นข้าวหมกฮาลาลด้วยน่าสนใจเดี๋ยวรอดูอยู่ที่บางอ้ออันนี้คือ mission แรกนั่นแหละไปรอดูอาการของการฉีดมะเร็งปากมดลูกจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ ไม่รู้พวกมึงได้ยินป่ะไป
ตอนนี้เพลินฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเหมือนที่ปาล์มบอกไว้เมื่อกี้แหละแล้วก็เริ่มปวดแขนก็เลยให้ปาล์มช่วยถือแขนไม่ได้ถือแขนปาล์มก็ไม่ได้เพราะว่ามันต้องเกร็งอ่ะก็เลยปวดก็เลย บังถือแขนตัวเองหน่อย
เราเรื่องฝากครรภ์
ฝากครรภ์ก็คือให้เขาช่วยเกาอ่ะ
ไม่ใช่เราจะฝากครรภ์แล้วฝากไม่ได้
เขาไม่รับฝากล่วงหน้าไง
เพราะเรายังไม่ท้องไง
แล้วเราจะฝากประจำหรือฝากเผื่อเรียงอย่างวะ
ไม่รู้เหมือนกันออมทรัพย์ดีกว่าเอาออกได้ปกติแต่ดอกน้อยนะแต่มีดอกอยู่แล้ว
โอเค ที่ไหน
ที่นี่
<laughs> เออแล้วก็เรื่องประเด็นดอกอ่ะเขาเลือกแล้วว่าเขาจะเป็นดอกมะลิแล้วก็จะเป็นดอกอะไร
ดอกมะลิมันของเขาไม่ใช่เหรอเพิ่นเป็นไฮเดรนเยียไหมเหรอ
เอาเป็นไฮเดรนเยียก็ได้มา
สีทองปะ
ไม่ปาจะเป็นดอกอะไร
<laughs> เมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ที่ผ่าน
แต่เป็ดมันดูสวยเนาะ
ทำไมอ่ะมันสวยฟูฟ่องเหรอ
มันน่ากินอ่ะมันดูเป็นเป็ดที่แบบน่าจะอร่อย
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวนี่เรารอรถไฟฟ้าเราจะไปที่สถานีหมอชิตกัน
ไม
เพื่อไปตาม่หาอะไรร้านข้าวหมก
ข้าวหมกบางอ้อรถไฟมาพอดีเลยถ่ายรถไฟดีกว่า
หมู
โอเคตอนนี้เราลงมาที่ MRT แต่ว่าเมื่อกี้ฝนตกแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงมาแล้วก็รอเพลินซื้อโคยเตะแล้วเราค่อยจะเดินกลับไปขึ้น MRT ไปต่อที่บางอ้อเพราะว่าตอนนี้เรามาที่หมอชิด BTS เพราะมันต้องไปต่อกูก็ไม่รู้นะรถไฟฟ้าไม่เป็นแล้วมันคนแก่ไปแล้วแต่ว่าก็นั่นแหละครับตามนั้นรอโคยเตะเพลินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อเพิ่งรู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้มันใหญ่แบบใหญ่มากอะมันมีประมาณ 3-4 บล็อกแบบบล็อกใหญ่เลย แล้วของกินอร่อยก็มีเยอะนะ น่าสนใจเดี๋ยวไว้แวะเอาหลัง ไป
เดี๋ยวแม่โฟกัสอ่ะ
ไม่ชอบกินแตงกวากันใช่ไหมพวกมึงกินเข้าไป
ข้าวหมกแตงกวา
<laughs> โคตรอร่อย แตงกวายังอร่อย <laughs> จริง
ดูสภาพจานไหน
โคตรอร่อย อร่อยจริง บังก็ทำดีจริง เผลอๆเดี๋ยวจะขับรถมากินเองแล้วแม่งใกล้แม่งอยู่ตรงเนี่ยปากซอยบ้านเพชรเนี่ยทางนี้อร่อยจัด
ซูม
ไม่พลาดไม่พลาดเหมือนเดิมมา <laughs> แตงกวา
<laughs>
เนี่ยเอาต้มเนื้อก่อน สุดยอด
ลายแทงนี้ดีปะ
เด้
แชร์ไหม
แต่
เราจะแปะลิงก์อันนั้นนะโอเค
ข้างล่าง เดี๋ยวแปะลิงก์ไอ้ที่เขาไอ้นี่ด้วย BTS อ่ะ
อืม
เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้วยจริงๆพวกมึงน่าจะเห็นกันแล้วมั้งเรื่อง Facebook เห็นตอนได้เดี๋ยวกลับไป
แปะลิงก์ให้ข้างล่าง
พูดหลายรอบจังเลยแปะลิงก์เนี่ยฮะ
จะหงุดหงิดอะไรไหม
เดี๋ยวแปะไว้ให้อยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวกลับห้องก่อนโอเค สรุปแล้วร้านข้าวอร่อยมากอร่อยจัดเลยมันเป็นข้าวหมกแบบที่มันคู่ควรจะเป็นอะแล้วเนื้อแม่ง over expect อะแม่งอร่อยอร่อยเกินกว่าที่มันควรจะเป็นอีกไอ้เหี้ยเอ้ยร้านสุดยอดขนาดนี้ทำไมกูเพิ่งมาเจอแต่ว่าข้าวแอบแฉะไปนิดนึงแต่ว่าที่เหลือคือโอเครสชาติแม่งถูกต้องตามที่ควรจะเป็น อร่อยวันนี้มีแต่อะไรดีแล้วก็เมื่อกี้นั่งแท็กซี่กลับมาแท็กซี่รู้ทางอีกเฮ้ยเหี้ยกูเลยถามว่าน้าเขาอยู่แถวนี้เปล่าๆน้าเขาอยู่บางพีน้าเขาบอกว่ารู้หมดทุกตารางนิ้วเลยของกรุงเทพ <laughs> เจอแท็กซี่ช่ำไม่ได้เจอมานานแล้วนั่นแหละเดี๋ยวพักผ่อนกันอิ่มมากร้านข้าวอร่อย ลืมไปตามอยู่ข้างล่างแล้วกันโอเค
ไปเอาน้ำเต้าหู้เต้าหวยกันเขาเคยสอนกดลิฟต์ทุกคนไปแล้วใช่ไหม
เคยแล้ว
อ้าวแต่เขาลืมกดซะเองอะ
<laughs> เรากำลังลงไปเอาน้ำเต้าหู้เต้าหวยของเพอแล้วก็กินข้าวเย็นแล้ววันนี้น่าจะพอเท่านี้เพราะว่าฉันเหนื่อยแล้วแต่ฉันจะตัดคลิปนอนพักผ่อนแล้วนะขอบคุณทุกการติดตามรับชม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งจริงๆที่ช่อง Palm's Day ด้วยนะจ๊ะ ลงคลิปทุกวันจ้ะ บ๊ายบายจ้า
ยูทูบเบอร์ตัวจริงเนี่ย